สวัสดีครับนักเรียนนะวันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครูแดก วันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะมาเรียนเรื่องอะไร นะการหา ค.ร.น.นักเรียนเคยเรียนไปแล้วเกี่ยวกับการหา ค.ร.น.นึกภาพออกไหมครับ นะครับแต่วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการหา ค.ร.น.โดยการหาร นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน นะ ทบทวนกันนะครับว่าการหา ค.ร.น.ครั้งที่แล้วที่เราเรียนเนี่ย นะครับ นักเรียนจำได้ไหมเรามาดูก่อนนะครับจากโจทย์นะหา ค.ร.น.ของ8และ24โดยการแยกตัวประกอบ นะครับครั้งที่แล้วนักเรียนก็เรียนกับคุณครูแล้วนะครับ เรามา ทำกันเลย มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ จำนวนแรกคือเลขอะไรนะครับ18อะไรคูณกันได้18บ้างครับนักเรียน2คูณ9 2แยกต่อไม่ได้นะครับ9แยกต่อได้ก็แยกมาเป็น3คูณ3นะครับก็ จำนวนที่ได้ก็คือ2คูณ3คูณ3นะครับต่อไปเลขตัวนึงคือ24นะครับ24อะไรคูณกันได้24บ้าง2คูณ12 2แยกต่อไม่ได้ดึงลงมา12แยกต่อได้ อะไรคูณกันได้12 2คูณ6 2แยกต่อไม่ได้ก็ดึงลงมา6แยกต่อ2คูณ3เพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายที่เป็นตัวประกอบของ24คือ2คูณ2คูณ2แล้วก็คูณ3นะครับนักเรียนเขาจะพบว่า อย่างที่เราเคยทำ2บรรทัดนี้มีเลขอะไรที่เหมือนกันบ้างเราจะมา1จำนวน คือ2เลขแรกคือเลข2นะครับ สี ส้มนะ2ซ้ำกันก็เอามา1จำนวนและเลขอะไรครับสีเหลืองคือเลข3ก็เอามา1จำนวน เลข3อีกตัวนี้ไม่เหมือนใครเลยเราก็ดึงลงมานะครับเลข2สีม่วงก็ดึงลงมา1ตัว สีเหลืองอีก1ตัวโดยที่สีม่วงกับสีเหลืองแยกคนละตัวนะครับนะอย่ามาสับสนกันเพราะว่ามันอยู่บรรทัดเดียวกันเราจะมารวมกันไม่ได้เหมือนสีแดงแบบนี้นะครับ ค.ร.น.ของ18และ24คือเท่าไหร่นะครับ เราได้เลขอะไรมาบ้างเลขที่ซ้ำกันก็เอามา1จำนวนเลขที่ซ้ำกันก็มา1จำนวน เลขที่ไม่ซ้ำเราก็เอามาตามปกติก็จะกลายเป็น2คูณ2คูณ2คูณ3คูณ3นักเรียนลองคิดสิครับว่า ทั้ง5จำนวนคูณกันได้เท่าไหร่ครับ 2 2 4 4 2 8 3 3 9 8 9ได้72เพราะนั้นตอบ72นักเรียนทำได้ไหมครับเพราะเราเคยเรียนมาแล้วต่อไป เราจะมา ดูวิธีการหาค.ร.น.โดยการหารกันบ้าง นะครับมันเป็นยังไงโดยการหาร เราจะมาหาค.ร.น.ของ 18 และ 24 ซึ่งเป็นโจทย์เดียวกัน กับการหาค.ร.น.โดยการแยกตัวประกอบเลยเพราะฉะนั้นคำตอบเราก็ต้องตอบให้ตรงกันคือเท่าไหร่นะครับ 72ในจำนวนเข้าไปเลย2จำนวนคือ 18 แล้วก็ 24หลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องหมายอะไรครับ หารสั้น นักเรียนมาดูต่อว่า มันมีจำนวนอะไรที่สามารถหารได้ทั้ง2จำนวน ถ้าเป็นเลขคู่ครูเคยบอกแล้วว่าใช้เลขอะไรเลยครับเลข2กรณีแรกก่อนเนาะใช้เลข2นำ2มาใส่2อะไรได้18ครับ2คูณอะไรหรือ18หาร2ได้เท่ากับ9 2คูณอะไร24 2คูณ12แต่2ได้2 2 1 2 2 2ได้4เรามาดูต่อนะครับว่า9กับ12หารต่อได้ไหม หารต่อได้ มันเป็นเลขคี่ครูบอกแล้วถ้าเป็นเลขคี่ต้องเริ่มด้วยแม่3ใช้แม่3หารเพราะนั้นขั้นตอนต่อไปก็ หารสั้นใช้แม่3มาหารหลังจากนั้น3ได้9ครับ3คูณอะไรได้9นะ3คูณ3ได้9 3คูณอะไรได้12 3คูณ4เรามาดูต่อว่า3กับ4เนี่ย มีอะไรหารต่อได้ทั้ง2จำนวนไหมครับ ถ้าไม่มีเราทำยังไงเอ่ย ถูกต้องนะครับตีเส้น2เส้น ดังนั้นค.ร.น.ของ18และ24คือ ข้อสังเกต เราจะ นำคำตอบมาตอบโดยที่คล้ายๆกับหอละมอ นักเรียนนึกภาพออกไหมหอละมอจะเป็น แค่จำนวนที่นำมาหารตัวเศษเราจะไม่เอามาตอบ นะครับก็คือ2คูณ3ถ้าเป็นหอละมอ นะครับแต่ถ้าเป็นค.ร.น.นะครับค.ร.น.เราจะนำ ตัวหาร กับ ตัวเศษที่เป็นสีแดงทั้งหมด นะมาตอบทั้งหมดก็กลายเป็น2คูณ3คูณ3คูณ4 3 2ได้6 4 3 12 12 6ได้72เพราะนั้นคำตอบเหมือนกันไหมครับเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นครูบอกแล้วว่าถ้าเป็นการหาค.ร.น.ต้องเป็นคำตอบในรูปของตัว L เห็นไหมตัว L ถ้าเป็นหอละมอก็เป็นรูปของตัว I นั่นเองครูมีอีกวิธีหนึ่งเป็นทริปนะครั้งที่แล้วครูก็สอนเหมือนกันถ้าหอละมอก็เหมือนกันเรามาดูกัน ใช้โจทย์ตัวเดิมนะครับคือ18กับ24แต่ตอนนี้เราไม่ใช้2ละ มีแม่อะไรอีกครับที่สามารถหาได้ทั้ง18และ24 นักเรียนบอกว่า3ได้ไหมครับได้แต่ในกรณีนี้ครูยกให้โดยใช้แม่6นักเรียนอ๋อยังอ๋อแล้วใช่ไหมครับ6แล้วได้18 6 3 18 6แล้วได้24ครับ6 4เรามาดูต่อ3กับ4หารต่อได้ไหม หารต่อไม่ได้แล้วเราขีดเส้น2เส้น นะครับดังนั้นค.ร.น. คือ นำจำนวน นำตัวเลขของอะไรมาเขียนบ้างครับ6 3แล้วก็4ก็กลายเป็น3คูณ4คูณ6ครูมาเรียงใหม่นะครับเรียงจากน้อยไปหามาก เพราะฉะนั้น4 3ได้12 12 6 72ง่ายไหมครับนักเรียนเห็นไหมคำตอบเหมือนกันเลยนะจะใช้แบบไหนก็ได้ขึ้นอยู่กับ นักเรียนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่าง นะครับ เราจะมาดูตัวอย่างในการ ทำกันบ้างนะคุณครูจะเขียนให้ดูเลยนะครับบนกระดานนักเรียนก็ทำตามนะเรียนไปพร้อมคุณครูด้วยได้เลย นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ คุณครูจะมี ตัวอย่างให้ข้อ1นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดได้เลยครับ แบบฝึกหัดของเรานะข้อ1เปิดแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เหมือนคุณครูไหมครับ มาแล้วนะครับ แบบฝึกหัด นะครับข้อ1นะ อย่าลืมนะครับเราใช้วิธีการหาร ครับหา ค.ร.น. โดยวิธีการหาร นะครับ เราจะมาดูกันเลยนะครับ จำนวนแรก24และ30เราก็นำเลขอะไรมาเลยครับ24และ30เดี๋ยวครูใช้เมาส์ปากกานิดนึงนะครับเพื่อความสะดวกสบายมันอาจจะไม่ค่อยชัด นะเรามาดูกันผมอยากเอาสีอะไรดี เอาสีน้ำเงิน24กับ30นะ ใส่เครื่องหมายอะไรเลยครับ หาร นักเรียนลองดูดีแม่อะไรก่อนเลยเลขคู่ใช้แม่ แม่2นะครับ2อะไรได้2 1 2 2 2 4ต่อไป2อะไรได้3 2 1ได้2 3ลบ2เหลือ1นะครับเป็น10 2อะไรได้10 2 5 10เรามาดูต่อ12กับ15หารต่อได้ไหม แม่2ได้ไหมครับไม่ได้นะเพราะว่าหาร15ไม่ได้เพราะนั้นเราใช้แม่อะไรลองแม่อะไรแม่3เราใช้แม่3 เขียนเลข3ไป3แล้วได้12ครับ3 4 3ได้15 3 5เรามาดูต่อว่า หารต่อได้ไหม4หารต่อไม่ได้แล้วทำไงเลยครับ ขีดเส้น2เส้น ดังนั้น ดูก่อนนะครับดังนั้น ครูจะเขียน เดี๋ยวครูพิมพ์ให้ดีกว่าอ๋อเดี๋ยวพิมพ์ให้นักเรียนก็ได้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับ สักครู่เนาะ ดังนั้นครูเขียนแบบสั้นๆเนาะคอรอนอ เต็มๆเลยนักเรียนก็ได้ทำแบบหัด นะครับ24และ30คือ หลังจากนั้นคืออะไรครับ คืออะไรเอ่ย ครูบอกแล้วว่าต้องเป็นรูปของตัวอะไรตัว L เพราะนั้นมีอะไรคูณกันบ้างครับ ครับนักเรียนมีอะไรคูณกันบ้างนะ2คูณ3คูณ4คูณ5เรามาใส่เลย2นะครับคูณ ครูเขียนติดเลยนะ2คูณ3คูณ4คูณ5เท่ากับเท่าไหร่นักเรียนเรามาคูณกัน นะครับเราลองมาคูณดินะครับได้เท่าไหร่2 3ได้6 4 5ได้20 6 2 2ตอบเท่าไหร่ครับ120ง่ายไหมครับครูบอกว่า แล้วครูจะมีหรือไว้ทำไม ครูจะมีหรือไว้ทำไม ครูบอกแล้วว่า เราสามารถใช้ จำนวนอะไรมาหารก็ได้ใช่ไหมครับเรามาดูกัน เขียนก่อน24กับอะไรเหมือนเดิมเลย30นักเรียนใช้อะไรหารดี ครูใช้แม่ ถูกต้องถูกต้องเลยครับแม่6 6และ24 6 4 24 6และ30 6 5หารต่อได้ไหมไม่ได้แล้ว นะครับดังนั้นครูเขียนอย่างนี้นะ นั้นแบ่งครึ่งให้เห็นชัดดังนั้นค.ร.นคืออะไร4คูณ5คูณ6 4 5ได้20 20คูณ6ได้120เพราะนั้นตรงกันไหมครับ ตรงกันเพราะนั้นตอบอะไรเหมือนกันเลย120ผ่านไปแล้วข้อ1ครับเรามาดูอีกข้อหนึ่งคือข้อ4จำนวนทำไมคุณครูครับจำนวนทำไมมี3จำนวนเลย มี3จำนวนเพราะนั้นเราก็ หา ทั้ง3จำนวน นะครับเรามาเริ่มกันเลยดีไหมครับ ขั้นตอนแรกทำยังไงเอ่ย เขียนลงไปนะเขียนจำนวนลงไป หัวย่าใช้ นี่เลย ใช้ตัวเขียนอาจจะชัดเจนนิดนึงนะครับ14มีอะไรอีกครับ28แล้วก็35ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่อะไรเลยครับ เครื่องหมายหารเราเปลี่ยนสีบ้าง ไม่เอา เอาสีนี้หาร นักเรียนดู เอาแม่อะไรมาหารดี ครับนักเรียนช่วยกันคิดข้อ4นะครับข้อ4เราเอาอะไรมาหาร แม่อะไรแม่2มันหารได้แค่2จำนวนนะครับหารได้2จำนวนแต่ใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับเพราะว่าจำนวนเรามีกี่จำนวน3นะครับหารได้อย่างน้อยสุด2จำนวน ถ้ามี3จำนวนก็3จำนวนก็ได้2จำนวนก็ได้นะแต่1จำนวนเราจะไม่ทำอยู่แล้วนะครับ ในกรณีคุณครูจะใช้แม่อะไรเลย แม่ที่หารได้ทั้ง3จำนวนคือแม่7ดูแม่7ดูแม่7นะครับ7อะไรได้14 7 1 7 7อะไรครับนักเรียน7 2มาดูอีกจำนวนหนึ่ง7อะไร28 7 4นะครับ7อะไรได้35 7 5หลังจากนั้นเรามาดูต่อเนาะเรามาดูต่อ2 4 5มีจำนวนไหนบ้างที่หารได้ทั้ง3จำนวนมีไหม ไม่มีแต่นักเรียนลองดูต่อมีจำนวนใดบ้างที่หารได้ทั้ง2จำนวนมีไหม มีคือแม่อะไรครับ แม่ แม่อะไรนะครับ ถูกต้องคือแม่2หาอะไรได้บ้าง2 1 2 2 2 4 2หารไม่ได้หาร5ไม่ได้ก็ดึงลงมา เรามาดูต่อว่า3จำนวนเนี้ย นะครับมีอะไรหารได้ทั้ง3จำนวน2จำนวนมีไหมถ้าไม่มีก็ นักเรียนก็ ขีดเส้น2เส้น นะครับเราก็จะมาตอบกันนะ ดังนั้น ครนของ14 28และ35คืออะไรครับนักเรียน เรียงจากน้อยไปหามากได้เลย นะครับ โดยที่1เราจำเป็นต้องเขียนไหม ไม่ต้องเขียนเนาะอาจจำนวนอะไรคูณ1ก็ได้ จำนวนนั้นเพราะนั้นเราก็จะเรียงจากน้อยไปหามากก็กลายเป็น ครับ2คูณ2คูณ5คูณ7เท่ากับ เท่าไหร่นะครับนักเรียนลองคูณดิคูณให้เห็นภาพเลย นะครับเรามาดูกัน 2 2 2คูณ2ได้4 4คูณ5ได้20 7คูณได้20 7คูณ20ได้140เพราะนั้นข้อนี้ค.ร.น.ตอบ140ยากไหมครับนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมครับถ้านักเรียนทำตามคุณครู นะครับ เป็นยังไงกันบ้างคุณครูจะ อธิบายให้เรียนเห็นภาพเพียงแค่2ข้อพอนะครับ สักครู่เนาะเรามาดูหลังจากที่เรา นะครับทำแบบฝึกหัดไปแล้วกี่ข้อเอ่ย2ข้อข้อนี้นักเรียนทำความเข้าใจแล้วเนาะกับอีกข้อนึงคือข้อ 4ทำเรียบร้อยแล้วนะครับคุณครูรู้ว่านักเรียนสามารถทำได้ถ้านักเรียน ดูคลิปของคุณครู นะครับจนจบเรียนแบบหลัก3ปอไม่เอานะครับ ปอแรกคืออะไรนะปิดไมค์ปิดไมค์2ปิดกล้อง3ไปนอนไม่เอานะครับ นะเด็กเราน่ารักคุณครูมีการบ้านให้เรียนได้ทำนะครับการบ้านก่อนที่เราจะมาเรียนกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับในครั้งหน้าคุณครูจะมาเฉลย นะครับผ่าน Google Meet ของเราเหมือนเดิมนะครับการบ้านนะแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เห็นไหมครับ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า30 31ข้อเราทำเป็นข้อ ครูแบ่งให้เรียนได้ทำและข้อ3ข้อ5แล้วก็ข้อ6ถ้านักเรียนสงสัยนะนักเรียนก็กลับมาดูคลิปวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่งนะส่วนคำตอบนักเรียนก็สามารถส่งมาในช่องแชทของคุณครูได้เลย นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วครั้งหน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับ